ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker หนึ่งห้านะครับ อยู่เกม HoN นะผมกับฮีโร่ Fayde ก็จะมาทีที่ สามสี่นะฮะยังไม่มีสกอร์นะครับ สกอร์รวมสองต่อหนึ่งนะครับ เราโดนตามอยู่ตัวเดียวนะ ไปเราก็มี Fayde มีหมานะครับ นิมฟอร่า ไมดัสแม็กมัดโอ้โห ตันสามนะวันอุ้ย เฮ้ย นิมฟอร่า skill หนึ่งก็ตันได้หมาก็ตันได้เว้ยตันได้ห้าตัวเลยแต่ว่าตันดีๆนี่สามสี่ตัวเลยนะ ตันโมโม
ศัตรูหายไป
สวยๆเนี่ย จึงเกี่ยวไปก่อนครับไอโอเค ได้มาหนึ่งครับ เจลา ไมดัสโดนมา จึงแข็งครับ ไมดัสถ้าโดนสอง skill จะแข็งนะ อ้าวบิดตามมาเหมือนกันนะ อ่าฝ่ายตรงข้ามก็มีฮูกี้เลบานอร์บิดเจลานะครับ แล้วก็เกฟคิปเปอร์นั่นเอง เกี่ยวเฮ้ยไม่ถึงได้ไงวะ อ๋อ มันใส่โล่ให้นะครับผมโล่นี้ก็คือเหมือนตัวทองอะ่ะ เอายังไงครับแบงมัดโอ้ยแบงมัดเสียบสองสวยอยู่ ตีเข้าไป skill หมดอีก ทีเดียวเจล่าเออแมงมัดได้ kill แล้วเกี่ยวบิดนะครับ จึงโอเค ตอนนี้บิดไม่ได้วิ่งเลยคอยดูดิตัว ตัว <laughs> stun ได้ทุกตัว เจอเจอขัดจังหวะแน่นะครับไม่ได้วิ่งดีแน่นอน อาบิดถ้าถ้าไม่มีตัวตันมันเอายากนะมันวิ่งไวมากแต่ฝั่งนี้ stun ดันเยอะนะครับวิ่งไวโดนหยุดก็ไม่ได้วิ่ง มาออกเป็น
ศัตรู หายไป
power supply นะ ดันกลางไป บิดมาแล้วบิดยังไม่เวลหกเลยเวลห้า
ศัตรูหายไป
ขออนุญาตหาวนิดนึง ง่วง
As the crow flies.
เฮ้ย โอ้ยโดนสตัน เก็บ skill ไว้อ่าแมงมันบอกให้เก็บ skill ไว้นะครับ
ศัตรูหายไป
อย่าเทเล่น ข้างล่างเนี่ยเผื่อแม่ง
ระวัง
เก็บได้ตั้งแต่เวลสี่เลยเนี่ย เว้ยเดี๋ยวอย่างว่านะมันมีเจลาที่ที่คอย ใส่โล่ให้นะครับมันจะตันไม่ได้เอาโดนนี่โดนหนีมาครับเจอเจลาแตก เฟดบอกนะไปล่าง แต่ไม่ทันนะครับ วอล์กเลยเปล่า
ศัตรูหายไป
อ่ะเฟดวอล์กแล้ว เสียบ เอาใครครับ เดินมาเอาเจลา ตีเกียวอุ้ยเอาคนละตัวแล้วเพื่อน อื้อหือ เอาคนละตัว ได้ไหม แมงมัดเออ บิดวิ่งไวมาครับ แล้ว อื้อหือกด skill สามทัน แมงมัดก็ไม่รอดครับ จึงไม่นัดโดด โอเค จัดไปหนึ่ง combo ต้นเกมของเราบอกเลย มีแต่ตัว skill อะไรอ่ะ บนอยู่คนเดียวไม่ได้อ่ะ
I'm going.
อ๋อ มาตายครับ บอก sorry ใช่ไหมไม่พิมพ์ผิดหรือเปล่า
I can cut through anything.
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อื้อหือ ตายก่อนนะครับ ทีเดียว ฮูกี้ ฮูกี้ได้กันเวทแล้ว อ่า เฟสชิ้นแรกครับ น่าจะเป็นโคเด็ก
You won't even see it coming. As the crow flies.
เดินมั่งเพื่อน <laughs> ไม่แก๊งเพื่อนด่าแล้ว แปดต่อหกนะครับ สกอร์ตามอยู่ เรวานอร์เดินบนไง บิดมันก็เดินล่าง เฟสก็เดินล่างนะ แต่บนไม่มีใครเดิน แต่เรวานอร์มันเดิน เอา ไปตีเกี่ยว ไมดัสเทสกิล สวย โดนมาเลย โดนมาเลย นี่ สแมกดาวด้วย
Let's do it.
มาเดินบนบ้างนะครับ แกงได้ต้องรออันติดิ ไม่มีอันติจะเดินไปแกงไง มันก็รู้เปล่า เอาละครับ
As the crow flies.
มา โอ้โห เกมคีเปอร์อันติครับ เฟดกด skill สามเข้าหลังตันสองสวยมา ได้ไปหนึ่งครับ เหลือฮูกี้ ฮูกี้ เดินไปหา creep เฮ้ย มันเดินไปหา creep ว่ะ อือหือ แล้วบิดมา แมงมาเสียบสองสวยจะตี อีกทีเดียวบิด บิด อื้อหือ เจลาฮิวช่วยครับ แต่เจอสตัน จึง โอ้โห เร็วนอมา เอาว่ะ หมา โอ้โห หมาตายก่อน เอาว่ะ แมงมาเสียบสองเงี้ยเอ้ย ไม่ดัดเข้าหลังครับ แล้วแข็ง เหลือตัวเดียวเจลา อื้อหือ เฟดเกี่ยว เอาดิ ลุมคนละที แล้วเฟดเก็บไปสี่นะ บอกเลยว่า <laughs> ต้นเกมของเรานะ สตันทุกตัว ตัวทองมันจะเอาตังค์ไหนมาซื้อต้นเกมนะ ดีนะว้ามา เออ ไม่มาไม่ว้ามาแย่ อ่ะ แต่ท้ายเกมเป็นของมัน <laughs> ใช่ไหมมีเรามีเคลลี่วะ ไม่มีเลย มีหมาเนี่ย ตัวตีได้ตัวเดียว จีมินิ เฮ้ย ไม่ใช่ เจมินาย เกรฟเลือดหกร้อย บางๆครับบางๆ หกร้อยนี้หนมกรุบนะ น้องๆฟิน จึงนี่ฮะได้โคเด็กเวลสองครับ หนึ่งซิงเกิลก็โซโล่บิดได้แล้ว
I hope you're not afraid of your own shadow.
ไป ก่อน ไปก่อกวนเรวานอและอ๋อก่อกวนก่อนกวย <laughs> ก่อกวนก่อกวนนะไปก่อกวนเอาเอาเอาก่อกวนก่อกวนตายแล้วตายแล้วตายแล้วพี่ ยังไง ไอเฟสแปดศูนย์แล้วเว้ย แล้วยังไงครับแล้วเกี่ยวมาจึงโดน ฉีดเลยเปล่านี่สกิลหนึ่งพอ
As the crow flies.
จัดเลยทิศ โคเด็กเวลสามครับผม ไอ้แมงมัด ยังไงเฮ้ยทีเดียว มุด <laughs> มุดได้ยังมุดได้ยังมุดได้ยัง เอาละครับว่าอย่าอย่าอย่าทะลึ่งโอ้โหรอดเฉยว่ะ มันใส่โล่ทำอะไรมันไม่ได้เนาะ ใครมาดูวะเนี่ยฮะ ดูอะไร
Sure.
อ่ามาครับเรวนออุ้ยเรวนอมีกันเวทเลือดพันสองว่ะ มันออกนวมออกกันเวทด้วยนะมันก็ น่าจะไม่โดนเฟสชุดเดียวตายเข้าใจเอาของนะ เอาของต้นเกมเพื่อแบบไม่ให้ทีเดียวตายมันจะได้แบบหนีหรือพออื้อหือได้บ้างจึงเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้บางๆชุดเดียว อ่ะข้างบนนะครับใส่กันแล้ว ไม่ได้โดนมาแข็งสวยยังไงฮูกี้ ฮูกี้มีกันเวทใหญ่แล้ว กันเวทกลาง <laughs> มีกันเวทกลางแล้ว เอ้ยเอ้ย โดดโอ้ยตายแข็งยังวะ จึงอ่ะจบเฟดมาครับเกี่ยวหลังแล้วโอ้โหโคเดคูดาว ไม่งั้นได้แน่ครับไม่ไม่ออกของสแต็กเลยอ่ะ มาบอกสกิลโคตรแรงว้าวแล้วชีดอ่ะสิบตัวแล้ว
You won't even
โอ้ยมันเก็บดาวพีเคชิ้นชิ้นแรกเลยเหรอวะเพื่อน ของแบบกระจอกกระแจกอ่ะ ออกมาก่อนที่มันกันตายนวมเนิมอะไรเงี้ย กันวงกันเวท
As the crow flies.
งี้เฟสก็โซโล่เพลินเลยดิ เหลือเจ็ดร้อยเอง
Let's do it.
skill แรงแล้วก็ยิ่งใช้มานะยิ่งเพิ่มมาแมงมันบอก บนบนนะเฟสบะ
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
บอกมันเลยเพื่อน
Gotcha.
อ้าวหนุ่ม กรบได้บิงแล้วเราเรียนเจ็ดร้อย
The enemy is advancing.
อันนี้รูนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ skill จึง ฉีดเอ้ย เกือบไม่ตาย
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
โอ้โห เฮียแม่งงอไอ้นี่ กระทากระทาเหลืองกระทาเป็ด
As the crow flies.
ยังครับรอ skill ก่อนรอเกี่ยวรอเกี่ยว รอเกี่ยวมาดิ
Where's that?
โอ้โห บอกแล้วตันได้ทุกตัว ไม่เดินแน่นอน
I'm going.
สตันทั้งทีม
Gotcha.
รีบจบเลยครับท้าย เกมเราสู้ยาก
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
เจรามีโร่ครับทำอะไรไม่ได้เลย บิดนี่เกี่ยวบิดไปครับแมงมัดนี่โอ้โหฉีดเลยคว่ำ แมงมัดเสียบเรวานอไปฮะ จึง มาแล้วครับโคเด็กเวลห้านะครับสิบสี่นาทีเท่านั้น
I'll stuff you full of straw.
โคเด็กเวลตันแล้ว เอา แมงมัดตายเฉย damage โคเด็กเวลห้าก็เก้าร้อยแต่ก็หักลบกอเวทเอา
See it coming.
โอ้ยโดนว่ะเกี่ยวฉีดเลย จึงเออ ไอ้บีจะเอาโคเด็กเหมือนกันนะฮะ อาเบื้อน <laughs> นายจะโคเด็กเหมือนกันเหรอ นายเองก็ออกโคเด็กได้นะ ก็คือนายเองก็เป็นฮีโร่ได้ เจอ เลนอต้องบาเรียวเท่านั้น บาเรียเออ เลวานอมันเป็น damage เวทแบบพิเศษนะครับเพิ่งทะลุตัวทอง แต่ว่าโดนตีเบาได้ด้วยกันเวทนะครับ กันได้ช่วยช่วยโดน damage น้อยลงได้ แต่ตัวทองโดน
Afraid of your own shadow. As the crow flies.
มาออกอะไรต่อครับ แต่โคเด็กเวลตันแล้ว สิบสามอีกสองตัวอิมว่ะเฮ้ย มาขอฉีดใครสักคนหนึ่งอุ้ย นี่สิบสี่แล้วสิบสี่ศูนย์ คือถ้าตายตัวที่สิบสี่เนี่ยโคตรเสียใจนะ อีกตัวอิมแล้วตายเนี่ยแม่งโซแซดเอ้ยทีเดียวเอ้ยโอ้โหแม่งมัดเพื่อนอีกตัวเดียวจะอิมแล้วอ้าวสวยนิฟาร่าตันสอง อีกตัวเดียว ตัวเดียวเท่านั้นตัวเดียวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟดเฮ้ยเฮ้ยไม่ดันเอ้ยโอ้โหตาย ไอ้เหี้ยตายตัวที่สิบสี่ โอ้เร็วนอ นอรวยเลย คือก่อนหน้านั้นทีมฝั่งตรงข้ามตายไปแล้วสี่ตัวแต่มันเสือกไม่ได้คิว <laughs> สามสี่ตัวอีกตัวเดียวยิ้มแล้วตายก่อนโอ้โห โซแซด โคตรเซ็งอ่ะ พี่อย่าล้านผม
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
ไอ้ยังไม่โคตรเซ็งเลยอีกตัวเดียวอิ่มเนี่ยสิบสี่ศูนย์อาถรรพ์เลย อาถรรพ์สิบสี่ศูนย์ บอกเปล่าเห็นมันจะหนี อาถรรพ์สิบสี่ศูนย์จะไม่ยิ้มเว้ย เอาละครับใครออกจับขาวะ นี่ฟอร่านะครับผม ออกคาถาสาย แมงมัดเจอซอมบี้อื้อหือระเบิดศพ
Silent but deadly.
แตก อ่าเฟน่าดูแล้วดูทรงแล้วน่าจะเป็นคาถาฟ้านะครับผม คาถาฟ้าตีก็โดดได้นะโดดไปตีได้ครับเหมือน skill โดดของไนท์ฮาวนะครับโดดโดดไปตี จึงเนี่ยช็อตไป
When do the real warriors show up? Stay down!
เกียวจึงเนี่ยสวย โอ้ยโดนโดนโดนนี่ฟาร่าฮิวให้ครับยังไงบิดบิดเจอจับขาไม่ดัดอีก skill หนึ่งว่ะ โอ้โดนแค่ skill เดียวจะไม่แข็งนะฮะต้องโดนสอง บิดเล่นโคเด็กเหมือนกันทุกคนโคเด็กเวลสองครับ
Sure. Gotcha.
นะฟาร์มไปได้ฟ้าแล้ว มาต้ามัน ตัวอะไรวะเนี่ย
As the crow flies.
ประตูเหรออืม ยมทูต อ่ะเปิดอันติออกมาแต่มีวอร์ด เห็นแล้วจึง ไม่ดัดเทสกิลแข็งแล้ว ฉีดอือหืออ้าวได้ฉีดอยู่ ไอฮูกี้มีกันเวทใหญ่นะครับฉีดเข้าแค่สี่ร้อยกว่าเอง damage เก้าร้อยเข้าไม่ถึงครึ่งเข้าสี่นิดๆ
The crow flies.
เจอละจึง มาอีกสองร้อยได้ฟ้าแล้ว อ้าว เดินบอดี้บล็อกกันทำไม รักเพื่อนต้องโดนกูนี่ <laughs> รักเพื่อนต้องโดนกูอ่ะเที่ยว ฉีดไปเลยอย่างไง
Ursa has gone kinetic.
เอ้ย <laughs> ว้าว มันคลิกใส่ตัวได้นะแบบเมื่อกี้เนี่ย
Now.
คือ อืม skill Fayde กับวิสเลเหมือนกันคือ คือเราสามารถเกี่ยวหรือว่า stun ได้ได้เลยโดยคลิกใส่พื้นมันก็มันก็ stun แล้วก็เกี่ยวแหละแต่บางคนไม่แม่นไงกลัวว่าวก็ก็สามารถกด skill สองแล้วก็แล้วก็คลิกใส่ตัวศัตรูได้เช่นกันมันจะเป็นการ stun โดนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะ stun โดนเลยแต่ข้อเสียก็คือสมมุติว่าระยะเราไม่ถึงเนี่ยเวลาเราเดินไปเนี่ย
You won't even see it
อ่ะสมมติอยู่อยู่นอกระยะเนี่ยมันจะไม่ตันเลยมันจะเดินไปก่อนนะครับทำให้อาจจะแบบ
The legend continues.
ตันช้าอะไรประมาณนี้ เออเพราะว่าเห็นไหมว่า
Do that right now.
วงมันอะ วงมันจะ ไกลกว่าระยะคลิกของเรานะครับ อ่าเหมือนเจอลิงอย่างเงี้ยกดคลิกใส่ตัวเลยต่อให้ลิงโดดยังไงก็ตันโดนล้านเปอร์เซ็นต์นะ เออต่อให้โดดหลบยังไงก็ตามโดนแน่นอน แต่เราตันพื้นอาจจะมีว่าวอุ้ยไม่ตาย โอ๊ยตาย จึง อ่ะสวย เห็นว่ามันมันมันจะมีวงแต่ว่าระยะสตันแม่งเกินวง แต่ ไม่เข้าใจว่าทำไมแบบไม่เอาลูกศรไปปลายวงไปเลยวะ ทำไมอยู่ครึ่งหนึ่งทำไมวะเนี่ยอ่ะดูนะเนี่ยเห็นไหม คือสมมุติว่ามันตันไประยะเนี่ยก็คือจาก แถบทุกคนเห็นแถบใช่ไหมลูกศรยาวๆอ่ะก็คือระยะตันนี่คือยาวๆยันนี่เลยนะสุดนี่เลยนะถูกไหมแต่ เราคลิกได้แค่ครึ่งหนึ่งของวงกลม <laughs> เออสมมุติว่าเรวานอร์อยู่ปลายวงเนี่ยเราตันพื้นไปเลยก็โดนแล้วแต่ถ้าเราคลิกใส่ตัวมันมันจะเดินไปอีกนะครับแล้วก็จะระยะสตันก็จะเตลิดไปแต่ก็โดนแต่มันแบบเตลิดไปหลังอ่ะเออซึ่งทำไมวงเนี่ยแม่งไม่อยู่สุดสุดสุดปลายเข้าใจปะอารมณ์ทำไมวงแม่งไม่ไม่อยู่ปลายไปเลยจะได้แบบโดนง่าย อ่าก็เป็นอย่างนี้ทุกตัวนะวิเลก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน นะฮะนี่ กดเล็งจึง
You won't even
อ่าบิงมาอุ้ยโอ้โหหายเลยครับได้แล้วครับกระทาฟ้า กระทาฟ้าโกงอ่ะไนฮาวครับในฮาวโดดได้ทีเดียวนี้โดดได้สามที
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
โดดเป็น jumper เลย จึงจึงจึงเคยดูหนังเรื่อง Jumper ปะ เออไม่มีภาคต่อวะไอ้หนังมันโคตรสนุกเลย
I'm going.
คือแบบ พระเอกแม่งหายตัวไปไหนก็ได้มันมีประตูโดเรมอน แต่มันต้องใช้อะแค่นึกแล้วก็แบบปึ๊บอะไรอย่างงี้ โอ้โหรวยเลยนะ ไอ้พระเอกมันเสือกเป็นเป็นโจรไงมันไปปล้นของในในแบงก์อะ สมมุติเราทำอาชีพสุจริตเราก็รวยแล้วนะแบบส่งของแบบ ไอ้เหี้ยมันยังส่งจากขั้วโลกเหนือไปขั้วโลกใต้อะ แต่ไปส่งได้ในห้าทีอุ้ยรวยแล้วใช่ไหม แต่นั่นศึกเป็นโจร
Baby.
เออแต่งั้นนะหนังเขียนพล็อตเรื่องมางั้นเนี่ย เฮ้ยยังไงโอ้โหตายสมมติมันมีพลังนั้นแล้วมันมาทำอาชีพแบบส่งของอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยหนังจะดำเนินเรื่องไปไง ไม่ใช่ไหมมันก็ต้องเขียนมาอย่างนั้นนะ เอ้ย เอ้ย
Sure.
How do you like me now?
โอ้โหฉีดเลยครับ แม่ฉีดอย่างไกล มายี่สิบสองนะครับตอนนี้ จึง จึงอ่ายี่สิบสาม เอ้ยจะอิมว่ะ อ่าอิมตัวที่ยี่สิบเก้านะเพราะว่าตายตัวที่สิบสี่ ก็นับหนึ่งตัวที่สิบห้านะฮะ ก็ สิบสี่บวกสิบห้าแล้วยี่สิบเก้า อีกหกตัวถึงจะอิม ออกเป็น พี เค เว้ยออกกระทาฟ้าออก พี เค ก่อน
Overrun a Legion F O B.
ก็ได้เหมือนกันนะ พี เค อะไรก็อร่อย
I can cut through anything.
บนตอง นี่อะไรเนี่ย <laughs> แมงงานบอก
I'm going.
แคนวีมอดมันแคนไอ้นี่ไม่ใช่วะไอ้คิมคิมยี่สิบสองอะที่ทำมอดอวตารอนิเมะพี่อะวีมอด แคนวีมอดใช่ไหม
Sure.
ไม่รู้เหมือนกัน
I'll stop you.
จึงโดดมาโอ้โห งงดิเอาเอาเอาโอ้โหไม่ไม่ตามทันอีกโอ้โหเลยมันโอ้ยโดนด้วยอดอิ่มอีก แล้วอุ้ยอุ้ยรอดรอดเอาเอารอดเฉย รอดเฉยว่ะรอดเฉยทีเดียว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 เฮ้ยทีเดียวเป็ดไม่ได้ว่ะไม่ตีไม่ฉีด ฉีดโอ้ยไม่ได้อะไรเลย คือเจลามี เกาะไง โลกด้วยเมื่อกี้โลกด้วย ก็คือจะตายอยู่แล้วไงแต่นิวฟาร่าตีลงมาช่วยทันนะครับ ก็โลกไอ้เหี้ยโดนอย่างนั้นก็โลกดิ แต่ก็รอดมาเฉยฮะสุดยอดรอดไปได้ อ่าไม่ได้เราเป็นกระทาทรายครับมันเนี่ย skill มันเทมันมัน skill มันพุ่งช้าไงอาจจะต้องออกจับขามาก่อนนะครับค่อยเท skill มันจะได้โดนชัวร์ๆ มายี่สิบสามทียี่สิบห้าคิวแล้วครับตอนนี้ตายหนึ่ง อีกเอ่อสี่ตัวนะฮะจะอิ่มหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะตายตัวที่ ยี่สิบแปด <laughs> มาแล้ว เฮ้ยยังไงโอ้โหไม่ดัด เจอเกมคีเปอร์โซโล่แล้วบิงมาแล้วช็อตเลย จบเจ้านะ ฉีดทีเดียว damage เข้าอยู่หกร้อยเก้าสิบสองนะครับประมาณเจ็ดร้อยแล้ว เราไม่ดาซื้อเกินครับเพื่อนโดนโอ้โหเนฟล่าตันไปแล้วแม็กมัดยมไมดัสเนสกิล อย่างไงขยมสวยโดนสองสามตัวเฟดมาครับแล้วชีดโอ้โห ชีดอย่างเดียวมาเกี่ยวสวยเอ้า <laughs> ไอ้ซาลงหลังเฉย เฮ้ยยี่สิบแปดแล้วอีกตัวเดียวอิ่มเฮ้ย จะอิ่มไหมขออีกตัวเดียว ไม่ใช่ตายก่อนนะไม่เอานะ อีกตัวเดียวเท่านั้นครับผมขอตัวเดียว ได้ไหม ในฐานะอะไรก็ได้ผู้เก็บเก็บหนุ่มกรุบไปเลือดแปดร้อย ตันและฉีดได้เลยเอาละครับเปิดฟอร์ดบูไปด้วยเอาดิเฮ้ยเฟด ตัวเดียว อ่าบแลกล่างแตกไปแล้ว เฟดแล้ววิ่ว้าไปไหนอ่ะเพื่อน โถ่เอ้ยเดินเถอะเดินไวกว่าเมื่อกี้เนี่ย
You won't even see it coming.
มาอีกตัวเดียวทุกคนนะครับจะอิ่มหรือเปล่า รูนเฮดด้วยเอาสวยดี โอ้ยอิ่มชัวร์ๆตอนนี้ โอกาสอิ่ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะไม่คอนอีกเนาะอ่าแมงมัดบอก ซูมสู้อยู่เว้ย เล่นล้อเลดอะนะ ล้อเลดล้อเลดเฮ้ยฮูกี้ไม่ได้แข็ง เดวนอก็เออ เอาบิดช็อตติดเอออิ่มจนได้ รอนานแล้ว <laughs> ในที่สุดก็อิ่มครับผม เป็นไงชุดเดียวครับแตก
I'm going.
อะไรอ่ะไม่อยากยาก คืออะไรไม่อยากยาก ออกมาเป็นเจาะก่อเวทนะครับผมไป เวลสอง อ่ะยี่สิบเก้าตัวตอนนี้อิ่มไปแล้วเรียบร้อย ใครออกฟอร์ดบูวะแม็กมัด ยังไง บิงมาเกี่ยวเฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่นี่ แล้วฉีดไปไม่ตาย ฮูกี้โอ้โหฮูกี้แม่งเข้าตัวเดียวเลยวะเออเข้าหน่อยเอ้ยโดนอ้าวโดนเรวานอวะยังไงครับเรวานอลงมาซันบวกกันมั่วนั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 วโอ้โหโดนตันหมดเลยโดนตันหมดเลยตายหมดครับผมตายห้าตัวเลย บอกแล้วมันมันตันเยอะจัดคอนเลยนะครับสู้ไม่ได้ ตัวทองยังไม่มีกันไม่มีตังออก มีฮุกกี้มีตัวทองตัวเดียวก็สู้ไม่ได้ครับผม ก็จบแล้วครับไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็ส่งดีเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยไปแล้วบ๊ายบาย